สวัสดีทุกคนนะครับ ผมโคนาตะนะครับผม และในวันนี้นะครับ เราก็อยู่ในเกม The Long Dark นะครับ ความมืดอันยาวนาน เกมนี้นะครับจะเป็นเกมที่เรานะครับ ขึ้นเครื่องบินนะครับ ไปตกอยู่ในป่าเพียงลำพังนะครับ โดยเกมนี้นะครับจะเน้นไปที่การเอาชีวิตรอดนะครับ อยู่ให้ได้ถึงกี่วันนี่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ปัจจัยสี่นะครับ ยารักษาโรคที่อยู่อาหาร แล้วก็เออนั่นแหละจำไม่ได้ละอะไรบ้าง แต่มีสี่อย่างที่เราจำเป็นที่หาให้ได้นะครับ เพื่อมีชีวิตรอดในเกมนี้นะครับผม เกมนี้ไม่มีอะไรมากครับเป็นที่บอกครับ แค่เอาชีวิตรอดให้ได้ครับ ให้นานที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ ถ้าพร้อมกันแล้วครับผม เราไปเริ่มกันเลยครับ อันนี้อ๋อเหมือนจะเป็นเนื้อเรื่องหรือเปล่า เราจะได้เป็นเนื้อเรื่องไหมเอาลองลองดูครับ แต่ผมอ่านอังกฤษไม่ออกนะ เราจะได้เป็นเรื่องเฉย เริ่มต้น มาดูนะครับว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ถึงกี่วันนะครับ เกมนี้นะครับ แต่ผมว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องยังไงก็ต้องรอดอยู่แล้วปะ ผมมืออันยาวนาน จะอะไรก็ได้วะ เริ่มโหลดมาแล้ววะ อันนี้เป็นโหมดเนื้อเรื่องนะครับทุกคน เป็น episode หนึ่งนะครับ อาจจะไม่มีอะไรมากนะครับ เราอาจจะไม่ตายก็ได้ ไม่มีอะไรการันตีได้นะครับผม เราไอครับ เราตื่นขึ้นมา กลางป่าทุ่งหิมะ หรือยังไง ด้านขวานั้นมี รอยไฟมีอะไรอยู่ อ่า อย่างว่าเกมนี้นะเกิดจาก อือหือ เรา ดึงมีดออกจากมือเรานะครับแม่เสียบทะลุเลย มาแล้วครับ มาแล้วว่ะ เครื่องบินเราตกนะครับ สิบสองชั่วโมง ก่อนหน้านี้อ่ะเออสิบสองชั่วโมงต่อมา ประมาณนั้นแล้วครับอ่า อ๋อสิบสองชั่วโมงต่อมา เราเล่นไพ่ครับ
The Joker.
โจ๊ก เกอร์
Seems about right.
เออ เราลุกได้นะครับ
Feels like another record cold snap on the way.
เราอยู่
I'd better get a fire going before the pipes freeze up again.
กดอะไรได้บ้าง Chapter หนึ่ง ความทรงจำ View current mission object by the individual in the อะไรได้บ้างอ่ะ กด J เพื่อดูสิ่งที่ต้องทำเหรอ กด I เพื่อดูของที่มีอยู่ครับผม อันนี้คืออะไรอ่ะ เราสามารถดูตัวละครเราได้ไหมว่าตอนนี้เราใส่อยู่เปล่า โอเค เหมือนเราจะใส่อยู่หรือเปล่า ทางด้านซ้ายนะจะมีค่าต่างๆนะครับ เอ่อ มีอุณหภูมิ มีการมองเห็น มีน้ำแล้วก็มีการมีความหิวนะครับ กดคลิกซ้ายเพื่อ interact ของ เดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ เอาไม่ได้แล้ววะ รูปภาพครับผม
Ah, a rare Mackenzie family photo.
เหมือนเราจะเป็นนักบินหรือเปล่า
Miss you, Dad.
กดคลิกซ้ายเพื่อเก็บมา อันนี้คืออะไรเนี่ย Tinder ปัก ปัก ใช้การจุดไฟเหรอหรือยังไง มี แผนที่ครับ
Great Bear Island. Dad used to fly there all the time. He said it used to be beautiful. Not much reason to go there these days,
หม้อทำซุป
since the quakes and all.
เก็บมา อะไรเก็บได้เก็บมาให้หมดครับ ในจังหวะนี้ เก็บมา มีค่าความหนักด้วยนะเมื่อกี้นี้ อันนี้ ไม้ขีดไฟ ถังขยะเปิดไม่ได้ครับผม กด control เพื่อ คอส เป็นการหมอบ มีค่า ความเหนื่อยนะครับ ความเหนื่อยล้าอยู่ด้านขวามือนะครับ โอเคเรามาจุดไฟกันใหม่สิ สตาร์ทไฟ ได้แล้วผม ต้องใช้เวลาในการจุดไฟด้วยนะครับ
Come on, come on.
เร็วเข้าสิ เร็วเข้า โอเคครับ เราจุดไฟเรียบร้อยครับ ทำอาหารได้นะครับ take torch water เราทำทำอาหารดีกว่า มีหม้อ อ่าฮะ คุก เดี๋ยวเราเติมน้ำเข้าไป เลือกได้ด้วยว่ากี่ลิตรนะครับ โอเค ต้มน้ำไปวะ ใช้เวลา ยี่สิบแปด นาทีนะครับ ในการต้มไม่เสร็จ แต่เวลาในเกมก็ต้องเร็วกว่าอยู่แล้วเลย อยู่แล้วดิ แม่ เราออกมาดูข้างนอกครับผม ตอนนี้มีเครื่อง ปั๊มใหม่เนี่ย ข้างหลังนี้มีเครื่องบินนะครับผม Ford Plane กด ตรงนี้เปิดเข้าไปครับ ไปห้องน้ำ มีกระดาษ
Damn,
สิ่งล้างมือ
that's right. Pipe froze up again.
บ้าเอ้ย น้ำมันเย็นเกินไปอ่ะ มันไม่ไหล เดาเอา
Cheap electric crap. Never works when you need it.
มันไม่ทำงาน
Getting pretty late in the day.
มาดูกันว่าเราทำอะไรได้
Guess I could
บ้างนะครับ
take a nap.
ตรงนี้เหมือนจุด you are paid take a nap คืออะไรวะ ไม่รู้ว่ะ
You,
เอ้ย บั๊กว่ะ
but you're still beautiful to me.
เอ้ยอะไรเนี่ย
And anyways,
กู บั๊ก
you're all I've got. I'd sure love to give you one last great adventure.
เอ อ ออกแล้ว นี่เปิดเข้าไปได้ครับห้องนอนเราครับผม เออมีทำลายเหรอเบรกดาวหรืออะไรไม่รู้อันนี้มีขนมครับกินได้ครับผมเอาไอดีกินเลยไหมกินเลยครับกำลังหิวอยู่ค่าความหิวเพิ่มขึ้นนะครับเราสามารถนอนได้โอเคอ๋อลูกตานี่คือความอ่อนล้านะครับง่วงนอนโอเคครับตื่นมาแล้วครับผมไปดูอาหารในครัวกัน
Who could that be?
น้ำเดือดเราดื่มได้เลยนะครับวางไว้ก่อนโอเคเดี๋ยวดื่มเลยดื่มเลยปึ๊บอืมเก็บหม้อมาโทรศัพท์เข้าครับกดรับโทรศัพท์ครับผม
Jackrabbit Remote Transport, Mackenzie speaking.
I told her not to come up. I told her.
เอาละครับผู้หญิงต้องการความช่วยเหลือจากเรานะครับเราจะช่วยเธอไหมมาดูกันเลยว่ะ
Let's see. Two people plus enough fuel to get us out to Great Bear and back leaves.
ยังไงก็ตามนะครับมาดูนะครับเรามีอะไร
Hmm.
บ้างในตัวเราตอนนี้
Almost no capacity for cargo.
เรามีไม้ขีดไฟสิบ เอ็ดแท่งนะ
If we're too heavy, we'll burn through our fuel before we get there.
ครับ แล้ว ก็ของตามนี้เลยมีน้ำเจ็ดสิบเก้า ลิตร
I'll have to be careful about what else I take with me.
มูของแต่ละอย่างเยอะมากเลยแล้วเป็นเกมที่แบบละเอียดนะเป็นเกมที่ละเอียดมากๆเลยเราต้องบินไปที่แบร์อิสแลนด์นะครับเกาะหมีอาหารฉุกเฉินครับไปวะแล้วไงต่อแก๊ปเยอะนี่หยิบไปละหยิบเออได้แจ็คเก็ตแล้ววะเราขับเครื่องบินออกมาแล้วผมกลางเออท่ามกลางพายุหิมะ
I see you're still wearing it.
Huh? Where and what?
Your ring. Our ring.
Oh. Yeah. I mean, uh, I just forgot to take it off.
อืม
I wear mine too.
Why?
Memories, I guess.
There's things I need to say.
Mackenzie, not now. There's...
Just let me tell you.
Will, shut up for a second. Something's wrong.
เฮ้ย เกิดแสงบางอย่างครับทำให้เครื่องบินเรานั้น เกิดเสียกระทัน หันครับผม
That is not good.
What's going on?
อ๋อแบบนี้มันแย่แน่
Power's gone.
เกิดอะไรขึ้นน่ะ
Whole electrical system looks fried.
Shit.
เหมือนเครื่องบินจะบังคับไม่ ได้แล้ว
What's happening?
No power means we're going down. Hold tight.
เกาะไว้ดีๆ
Will?
เอาแล้วเครื่องบินตกไปทุกคน บุ้ม มาแล้วครับ <coughs> เดี๋ยวนี่ไง ชาแบบเมื่อกี้เลยครับ แล้วก็ดึงมีด ดึงเหล็กออกจากมือครับผม
Astrid?
บ้าเลย เอ้ย เออ บ้าอะไรวะเนี่ยเออ เออ อา เออ
Astrid!
อาเชส เธออยู่ไหนอะ
I must have gone right through the windshield.
บ้า ไปแล้ว นะ
Trees broke my fall.
เราต้องหาตัวเธอแล้วตอนนี้
Mostly.
The Crash เราควรอยู่ในถ้ำก่อนนะทุกคน โอ้โห ตรงนี้มีซากสัตว์ ดูนะครับ เราต้องจุดไฟก่อนนะครับผม กด space bar เลือกที่กองไฟ ต้องการเชื้อเพลิง Pass time เพิ่มเวลาไม่ได้วะทุกคนเราต้องหาไม้ครับ จะรอดไหมเนี่ย
Gotta stop that bleeding.
มาแล้วครับ แย่มากตอนนี้ผมแย่มากครับ อยู่ข้างๆไฟไว้ นี่ก็เป็นไฟนะ ไม่ได้วะ หยิบไม้มา หยิบกิ่งไม้มา ต้องรีบแล้วครับ โอ้หัวใจรถเร็วมากอะ เข้าอยู่ข้างในดีกว่า ผมจะตายแล้วทุกคน ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ โอเค เอาเป็นตรงนี้ เดี๋ยวข้างในข้างใน เออตรงไหนได้ ไฟครับ ใช้เวลาสักครู่เพื่อจุดไฟ
Come on.
โอ้ โอเค
I don't.
Sleep in the cave นอนหลับในถ้ำ นอนหลับยังไงอะ ให้กูนอนหลับได้นะอาการนี้เนี่ย ต้องเลือกด้วยทำ Sleep เหรอวะ กดนอนไงอะ กดตัวไหนนอนนะ Z X C W หนึ่ง ไม่ใช่ไม่ใช่ โอเค ตอนนี้เรามีอะไรบ้างในตัวเรานะครับ มาเช็คดูก่อน เขาบอกให้เรานอนในถ้ำนะครับ อันนี้คือ ป๋อง อันนี้เป็นมีดนะครับ สามารถชาร์ปให้คม สามารถแบบ เรียกว่าอะไรล่ะผลให้คมขึ้นนะครับ เฮ้ย ไฟดับอ่ะ โอเคครับเราจะนอนยังไงวะ แป๊บหนึ่งนะ กดปุ่มอะไรนอน Key banning sleep เหรอวะ กดปุ่มอะไรนอนวะ จะตายแล้วโว้ย Restore your Use first aid to stop the blood ใช้ first aid first aid อยู่ไหนอะ อันนี้เหรอ อันนี้แบน กูตายแน่เลยอะทุกคน อยู่ที่ข้อเท้า อยู่ที่มือ ตายแล้วไอ้เหี้ย ต้องใช้ก่อนแล้ววะ มีทางเลือกแล้ว ดูครับ อ่ะ ใช้ก่อนครับ โอเค ผมว่าเราไม่รอดวะ จริง เติมน้ำเข้าไป โอ้โห แย่มาก ตอนนี้อาการแย่มาก ว่าแล้วกูไม่เหมาะกับการอยู่มีชีวิตอยู่อย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เราเริ่มตาลายแล้วทุกคน
I don't feel so good.
อ๋อ ฉันรู้สึกแย่มากตอนนี้อะ เบส นี่ไงนอน นอนไม่ได้แล้วครับผม ผมเสียเลือดมากเกินไป เดี๋ยวก่อนนะ ถ้ากูทำยังไงวะเนี่ย แล้ว first aid อยู่ไหนอะ ต่อไปหาวะ ไม่ไหวแล้วครับ ผมไม่ไหวแล้วครับ โอ้ยเดินเดินเซเนี่ยเดินเซ ผม แย่มากตอนนี้แย่มาก ถือทอสก่อน ออกไปข้างนอกกันเถอะ First aid First aid ไปหา First aid ได้ที่ไหนอะ คนผมหา First aid ไม่เจอนะครับเอ้ยอยากเข้ากองไฟ You dead from blood เพราะสูญเสียเลือดมากเกินไปมาดูนะครับว่าผมจะสามารถเอาชีวิตรอดได้ถึงกี่วันนะครับเกมนี้นะครับแต่ผมว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องยังไงก็ต้องรอดอยู่แล้วปะ
แต่ผมว่าเป็นโหมดเนื้อเรื่องยังไงก็ต้อง รอดอยู่แล้วปะ
มันผมหาตัวเองไม่เจอนะเอ้ยอยากเข้าของไป รอดอยู่แล้วปะ
ไปลาก checkpoint ครับ เอาใหม่วะ เอาครับผมกลับมาอีกรอบครับผมรอบนี้เราจะไม่โง่อีกแล้ววะ เราได้ first aid มาไว้ในกระเป๋าเรียบร้อยแล้วครับทุกคน
Astrid.
โอ้ยครับ ดึงออกมา งะงะงะ เออฉากเดิมแอชเทส
Astrid!
เธออยู่ไหนน่ะ เข้าอยู่ในถ้ำครับทุกคนไปครั บ
I must have gone right through the windshield. Trees broke my fall. Oh, mostly.
Chapter two The Class มาแล้วครับผม ก่อนอื่นนะครับลืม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  เก็บกิ่งมงกิ่งไม้มาก่อน
Damn. Gotta stop that blood loss.
เออ ต้องรักษาแผลกันเปล่าวะเดี๋ยวเราขอเข้าไปก่อนนะ ขั้นแรกนะครับเราต้อง รักษาตัวเองก่อนดีวะ สูญเสียเลือดอันเนี้ย left hand โอเค อากาศหนาวครับทุกคน ต้องจุดไฟแล้ว เร็วสิฟ้า อะไรกันครับเนี่ยวันแรกกูจะไม่รอดละ โชคชะตาช่างโหดร้าย
I don't feel so good. I need to rest up.
โอเคครับเติมเชื้อเพลิงไป ตอนนี้เหมือนแผลเรานั้นจะโอเคแล้ว แล้วหลับครับผม ตื่นขึ้นมา สภาพ อย่าบอกว่ากูตายนะเออยังวะ
Astrid hasn't come looking for me. Which means she can't come looking for me. Because she's hurt.
แค่ชาชุด
Or worse. I'd better get back up to the crash site.
ตัดไฟ ขอเพิ่ม อันนี้ก่อนนะ แล้วก็ใส่น้ำไปครับ น้ำเหลือแค่นี้ปะ ดีกว่าไม่มีอะไรกินเลยอะ คือว่าตอนนี้ผมใส่ชุดอะไรอยู่ อ่าไหนดูตัวเองวะ กด C ใช่ไหม ไหนล่ะ เสื้อกันหนาวที่กูหยิบมา หายไปแล้วเหรอ เติมเชื้อฟืนนี้ครับ สองนาที จำเป็นต้องออกไปหาของครับ หนาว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  ทางเข้าทางไหนอะ โอเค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  ทำอาหารได้ไหมเนี่ย ไม่ได้นะครับ เออ ตอนนี้รู้สึกหิวมากเลยอะมีอะไรให้กินบ้างในตัวเรา ไม่มีสักอย่างเลย รีบเลยวะ เข้าไปคืน โอเค at well ขอดื่มแป๊บ อืม เป็นของที่ดีจริงๆครับ ดื่มเลย เออ ตอนนี้อิ่มแล้วครับผม เหลือแค่ไฟวะแป๊บหนึ่ง หาเศษกิ่งมงกิ่งไม้มา อุ้ยอะไรเนี่ย ได้ปะเนี่ย ได้ปะเนี่ย จุดไฟใหม่เลยวะ
Come on.
เอาละครับเกมนี้ก็ประมาณนี้แหละผมคิดว่าเราจะเล่นไปเรื่อยๆนะครับเป็น
That's done.
เกมที่ยากพอสมควรครับผม ทั้งอากาศแล้วก็สิ่งต่างๆนะครับบาดแผลบาดแผลทุกอย่างในเกมนี้นะเป็น เกมที่ พูดได้เลยว่า สมจริงสุดๆ เห็นไหม ตอนนี้เราไม่ค่อยมีของอะไรเลยครับผม Try to climb out of the เอาไปคลิปหน้าครับมาเจอกันนะครับในเกม The Long Dark นะครับผมคลิปนี้นะครับก็ขอตัวลาไปก่อนกันแล้วกันนะครับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะแล้วเราติดตามคลิปตอนต่อไปนะครับของ The Long Dark เพราะฉะนั้นนะครับวันนี้นะคุณตะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ แบบอุ่นๆอ่า บ๊ายบายครับผมไว้เจอกันครับ